บัดนี้วันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบสอง ที่ข้าพเจ้านาง Naowarat จันทคาม ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สี่ บทสวดมนการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด พุทธานุสติ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti.
แปด ธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ เก้า สังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบรัตนสูตรยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตลิเขสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโถปิสกจจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมสาสัพเพ เมตังกโรธรรมนุสยาปชายะทิวาจรัตโตจาหรันติเยภลิงตัสมาหิเนลักขถะอปมัตตา ยังกินจีวิตังอิทวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังอิเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชคาสักยมุนีสมาหิโตนเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังอิเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโถปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตะลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนานิกามิโนโคตมัสสาสนัมเหเตปฏิปตามตังวิไคหะลัทธามุทานิพุติงปุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัตถินทขีโลปทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตพิอสัมปกัมปิโยตถูปมังสัพปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจจปสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติภุสัปปมัตตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหวัสสทัสนะสัมปทายตยสุธรรมาชหิตาภวันติสกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจาศีลพตังวาปิยทัตถิกินจิจตุหปเยหิจวิปปมุตโตชจาพิธานานิอภโภกาตุง อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวาอภโพโสตัสสะปฏิชทายะอภพตาทิฏฐปทัสสวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ วนัปปคุมเพยถาภุสิตตะเคคิมหานมาเสปทามัสมิงคิมเหตถุปมังธรรมวรังอเทสยิ นิพพานคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธรรมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนาพิชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทิรายถายัมปฏิโป อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนัมสสามาสุวัติโหตุ ยานิทภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสปูชิตังธัมมังนัมสสามาสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสปูชิตัง สังฆังนัมสสามาสุวัติโหตุสิบเอ็ดอาตานาติยปริตบทย่อสัพพโลคาวินิตมุตโตสัพพ สันตาปวัชชิโตสัพพวิรามติกันโตนิพุโตจตุวังภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สิบสองอาทิตตปริยายสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหรติขยาสีเสสัททิงภิกขุสหัสเสนะตัตระโขภควาภิกขุอมันเตเสสัพพังภิกขเวทิตังกินจะภิกขเวสัพพังอทิตังจักขุงภิกขเวทิตังรูปาทิตา จักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัม ปีอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิ อทิตันติวทามิ โสตังอทิตังสัทธาทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปีอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวทามิ คานังอทิตังคันธาทิตาคานาวิญญาณังอทิตังคานาสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังคานาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวทามิ ชิวหาทิตตารสาทิตตาชิวหาวิญญาณังอทิตตังชิวหาสัมผัสโสอทิตโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตตังเกนะอทิตตังอทิตตังละ คัคคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวทามิกายโยอทิตโตโผตัถะพาอทิตตากายวิญญาณังอทิตตังกายสัมผัสโสอทิตโต ยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตตังเกนะอทิตตังอทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตตันติวทามิ มโนอทิตโตธัมมาทิตตามโนวิญญาณังอทิตตังมโนสัมผัสโสอทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตตังเกนะอทิตตังอทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิต อทิตตันติวทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาริยสาวโกจักขุสมิงปีนิพินทติ รูเปสุปีนิพินทติจักขุวิญญาเนปีนิพินทติจักขุสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ โสตัสมิงปีนิพินทติสัทเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาเนปีนิพินทติโสตสัมผัสเสปีนิพินทติ ยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปีนิพินทติคานัสมิงปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติคานาวิญญาเนปีนิพินทติคานาสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทังคานาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ ชิวหายปีนิพินทติระเสสุปีนิพินทติชิวหาวิญญาเนปีนิพินทติชิวหาสัมผัสเสปีนิพินทติ ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ กายสมิงปีนิพินทติโผตถเพสุปีนิพินทติกายวิญญาเนปีนิพินทติกายสัมผัสเสปีนิพินทติ ยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ มนัสมิงปีนิพินทติธัมเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาเนปีนิพินทติมโนสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ นิพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังภุมจริยังกตังกรณียังนาปลังอิทตายาติปชานาติติอิทัมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมิงจัปนเวยากรณสมิงพัญญามาเนตัสสะภิกขุสหัสสะ อนุปาทายะอาสเวหิจิตานิวุมุตจิงสูติ สิบสาม Anattalakkhaṇasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Rūpaṃ bhikkhave anattā, rūpañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ rūpaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave rūpaṃ anattā, tasmā rūpaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Vedanā anattā, vedanā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ vedanā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Saññā anattā, saññā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ saññā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave saññā anattā, tasmā saññā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Saṅkhārā anattā, saṅkhārā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissaṃsu, nayidaṃ saṅkhārā ābādhāya saṃvatteyyuṃ, labbhetha ca saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā, viññāṇañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Niccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave vedanā niccā vā aniccā vāti? Niccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave saññā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave saṅkhārā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante.
ตังกิงมัญญถาภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาตินิจจังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตัสมาติหาภิกขเวยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอชตังวาพหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง ยากาจิเวทนาอติตานาคตปัจจุปันนาอชตาวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวา ยาทุเลสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง ยากาจิสัญญาอติตานาคตปัจจุปันนาอชตาวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทุเลสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง เยเกจิสังขาราอติตานาคตปัจจุปันนาชตาวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวาเยทุเลสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง ยังกินจิวิญญาณังอติตานาคตปัจจุปันนังอชตังวาพหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาริยสาวโกรูปัสมิงปีนิพินทติเวทนายปีนิพินทติสัญญายปีนิพินทติสังขาเรสุปีนิพินทติวิญญาณสมิงปีนิพินทตินิพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพมจริยังกตังกรณียังนาปลังอิทตายาติปชานาติติ อิธมโวจาภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมินจะปนเวยากรณสมิงพัญญามาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุจจิงสูติ